คนวันนี้เรามาอยู่กันในประเทศใหม่นะครับผม ก็คือเมื่อกี้คุยกับพี่คนหนึ่งมา คือเขาแนะนำให้ไปเลี้ยงไก่นะเขาทำชั่วโมงหนึ่งเขาได้500,000เมื่อกี้เขาให้ตังค์ผมมาด้วย100,000สุดยอดมากอะ่ะ ผมก็ต้องไปทำด้วยประเทศนี้เป็นเปิดใหม่ไหมเปิดมาได้แค่เดือนเดียวเองนะทุกคนเนี่ยที่หรืออะไรเนี่ย คนเล่นก็เกือบ100นะเนี่ย31อยู่นะ ก็คือหน่วยงานเข้าตลอดนะครับ ตำรวจ4หมอ5ช่าง1คือหน่วยงานเข้าตลอดอะ แล้วก็ น่าจะจกปูนง่ายด้วย ตรงๆ อ๋อประเทศแพชชั่นผมก็เริ่มตันๆแล้วคือไม่ใช่หรอกมัน คนมันเยอะแล้วมันหา พวกมาเล่นด้วยยากอะแบบ ส่วนมากเขาก็มีแก๊งกันหมดแล้ว บางคนก็ไม่อยากอยู่ด้วยเราไงคือแบบ น้องที่ ขายยาด้วยปะ มันหายไปแล้วนะตรงนี้ แต่มันยังไม่ออกประเทศนะผมเจอมันอยู่แต่มันไม่รับโทรศัพท์แล้วก็ ไม่ไอ้นี่เลยไม่โทรกลับมาก็ น่าจะเหลี่ยมผมไปแล้วเพราะว่าตอนนั้นผมให้ยาไปขายด้วย ได้ตังเงินแดงมาประมาณ 5,000 นะ น่าจะขายได้แสนกว่าอยู่ แต่มันเหลี่ยมผมไปแล้ว ต้องทำใจครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้คือแจกฟรีนะทุกคนเริ่มต้น ได้อยู่นะแต่ผมต้องไปซื้อไก่เนี่ยเมื่อกี้ พี่คนหนึ่งที่ผมคุยด้วยผมไม่ได้กดอัดอะ ก็มาแต่งตัวเสร็จก็ ดิ่งมาเลย ก็เชิญชวนเข้ามาเล่นประเทศนี้กันเยอะๆนะครับแก๊งยังไม่มีด้วยนะ คือตอนนี้ประชาชนในเมืองยังเรื่อยเปื่อยไปก่อนนะยังไม่มีแก๊งด้วย เข้ามาเร็วก็ได้นะได้สร้างแก๊งก่อนเพื่อนคือแก๊งอันดับหนึ่งเลยนะครับมาหาประเทศเล่นอยู่พอดี มาเจอ ประเทศนี้ ยิ่งผมเจออีกประเทศหนึ่งจะเล่นอะไรนะบูทาว บูทาวคือผมกดไปดูเซิร์ฟอะ กะว่าจะไปดูแล้วก็เข้า Discord ที่คนไม่เกินสัก200คนกำลังพอดีไงไม่ใช่เหี้ย คนแม่ง900คนเยอะกว่าแพชชั่นอีกแพชชั่น peak สุด400กว่าคนน่าจะวุ่นวายกันจัดผมก็เลยอ่ะมาลงประเทศนี้ดีกว่าเห็นอีกประเทศหนึ่ง ก็เรียบร้อยเลย เดี๋ยวก่อนต้องมีคนทำหมูแหละ ต้องมีแหละต้องมีแหละ อาจจะบอกนะมีสักคน เอามอไซค์กูมาได้ไงหมู เขาบอกให้เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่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  ทำไงอะฆ่าไก่อ๋อมันไม่ได้เลี้ยงฆ่านี่หว่า โอเคเรียบร้อย แล้วก็ตอนหนีตำรวจห้ามกดชิปเฮดนะทุกคน อ๋อ เก็ตแล้ว roleplay ไหมอะไม่มี auto farm นะบอกเลย เฮ้ย สนุกนะแบบนี้เจอแต่ auto farm มาเยอะแล้ว ถ้าคนไม่ขยันจริงๆคือฟาร์มไม่ได้นะ มีกระเป๋าเต็มเท่าไหร่วะ เต็ม50แสดงว่าทำรอบเมืองได้ผมก็ทำทีเดียวเลยทั้งไก่ทั้งวัว มันไม่มีน้ำหนักกระเป๋าอะ ไก่อยู่นู่นมีเยอะ โอเคโอเค มีหลอดอาหารหลอดน้ำหลอดความเครียดเหมือนเดิม ต้องเลี้ยงด้วยปะไก่หรือมัน ปรับปรับปั๊บปั๊บ จับไก่จับไก่ไม่มี auto ก็ ชอบเลยอ่ะไม่มี auto เพราะผมเล่นมาผมมันเล่นยุคหลังแล้วไงไม่ใช่ roleplay จ๋าแบบไม่มี auto ละ แม่งมี auto กันหมดแล้วทีนี้นอกจากไอ้ ประเทศดังๆอ่ะค่อยไม่มี auto ให้ แต่ถ้าประเทศไม่ดังก็คือยังไงอ่ะเขาอยากให้คนมาเล่นเยอะ อยากให้มันสะดวกสบายก็เลยนี่หน่อย แต่ผมชอบคอนเซปต์เขานะประเทศนี้ ถามว่าเขาได้จ้างผมโปรโมทไหมไม่ครับ มาด้วยใจล้วนๆครับผม มาด้วยใจล้วนๆ ก็ไม่อยากวิ่งไกลใช่ปะรอไก่เกิดแล้วก็ฆ่าวัวไปด้วยเลย แล้วมันขายที่ไหนวะ กูก็ไม่รู้ด้วยเอานี่ไง เห็นละ หาจัด น่าสนใจแนวซอมบี้ ต้องเล่นไปเรื่อยก่อนประเทศนี้ ก่อนว่ามันยังไง แต่ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรแบบทำให้เรางอมหรือว่า แบบเสียเซลล์ไปน่าจะไม่มี ประเทศนี้เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่ เฮียอ่ะ เอ๊ะ สัตว์ โหพังง่ายคือ ต้องไปหาช่างแล้วเนี่ย หม้อน้ำแตก แค่หลงทิศหลงทางเลยกูหม้อน้ำแตก ตุ้มเดียวเมื่อกี้ ว่าอาการไม่ดีแล้ววะ ต้องไปหาช่างก่อน ช่างอยู่ไหนอะ ตรงไหน ใจไม่ออกไปโรงพยาบาล <laughs> ใจไม่ออกโอ้ยเฮ้ย การแม่งหนักอะ กลัวแบบไปไม่ถึงอะ ผมว่าต้องถึงเว้ย เราห้ามชนนะ เสียงไม่ได้ไปขายเลยนิดเดียว ไป ไป ก็ เครื่องอย่าเพิ่งระเบิด เครื่องอย่าเพิ่งระเบิดไป โอ้ ประเทศนี้น่าจะเหินไม่ได้เลยมั้งเนี่ยสัสเหินปุ๊บพุ่งลงมาหม้อน้ำแตก เรียบร้อยกันชนหน้าดู เฮ้ยยังวิ่ง110อยู่ สรุปไอ้รูปเงินนี่มันเป็นธนาคารหรือเป็นที่ขายของวะ น่าจะที่ขาย ใช่เหรอ ธนาคารวะ แล้วที่ขายมันอยู่ไหนอะ โอ้โหธนาคาร แบงค์มาไอ้สัส ฝาก30,000เฮ้ย ล็อกเอาล็อกเอา ออก ที่ขายมันอยู่ตรงไหนวะไอ้สัสเอาแล้วเรื่องวุ่นวุ่น เรื่องวุ่นวุ่น ไปโรงพยาบาลแล้วกันไปถามคนซ่อมรถเลย งงเลยกู ตกใจทุกทีอ่ะเสียงรถระเบิด อย่าไปลูกก็ มันเหลือ26ด้วย เราตัด ถึงศาลเจ้าตรงนี้ปะ ตลอดทำอะไรวะ ตลอดรถตลอดเดิมๆด้วย เปิดโอเวอร์ ไม่มีหมออยู่ด้วย อะไรวะ
ไม่ได้ดิคนในรถเขามีก๊อก
เขาตึงเครียดอะไรวะ
เก็บก่อน
ฉีดยาไหมจ๊ะ
คุณหมอครับ
ครับ
อู่ซ่อมรถอยู่ตรงไหนครับ
โอ้นี่ถามช่างได้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวพาเขาพาไปครับขึ้นรถได้เลย
เอ้า เออ น้องเป็นหมอแล้วรู้ยังเนี่ยคนเนี้ย
อะไรนะครับ
น้องเป็นหมอแล้วรู้ยังเนี่ย น้องเราอ่ะ
รู้ครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้องผมนะ
เอ้า นี่ฮะช่าง แอบขับแท็กซี่อยู่ฮะถามช่างได้เลย
สวัสดีครับพี่เนโร
ขึ้นรถมาเลยครับเดี๋ยวผม mark ให้ครับ แล้วค่อยลงรถก็ขับไปก็ได้
โอเคครับ
เอ้า
ครับผม
มันวาร์ป
คิดตังค์เปล่าครับเนี่ย
เออไม่คิดครับให้ผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ่าได้ครับ ผม mark ให้ครับ
ขอบคุณมากครับ แล้วที่ขายเนื้อสัตว์มันอยู่ตรงไหน
ที่ขายเนื้อสัตว์นะขึ้นรถมาครับเดี๋ยว mark ให้ครับ
ครับ
รัดเข็มขัดแล้ว
เห็น mark ไหม
เห็นครับเห็น
อ่านั่นแหละครับผม
โอเคครับ หมอนี่สนนะครับเนี่ย ถามคนนี้รถก็เป็นไร ไม่มีคนอยู่โอ้โหไอสัตว์ดูล้อดิ โอ้รถกู เรื่องว่าเรื่อง อันนี้รถคันนี้หนีตำรวจได้ป่ะครับ
เออคันไหนครับ
คันของพี่นี่แหละครับ
ได้อยู่ครับได้อยู่
คันกี่แสนครับเนี่ย
ผมซื้อมา3 ล้านกว่า
โอ้โห ผมหมดปัญญาเลยครับเนี่ย
<laughs> ซ่อมไหมครับเดี๋ยวซ่อมให้
กี่บาทครับผม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมให้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ดีรถผมมันก็ไหวบ้างไม่ไหวบ้างอะ
<laughs> อย่าลืมเติมน้ำมันด้วยนะ
ครับผม อันนี้ตังหาง่ายไหมครับ
ก็ได้อยู่ครับ ฟาร์ม พวกสมุนไพรแต่ต้อง มีคันเนี้ยสบายแล้วมีฟาร์มสมุนไพรได้อยู่
ครับผมแล้วไอ้ นี่นะครับไอ้รถหนีตลอราคาถูกสุดเท่าไหร่ครับ ที่ว่าหนีตลอได้
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับผม โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับผม โอ้ เขาใจดีเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ไม่รู้เลย เข้ามาโง่ๆอ่ะ จะกระโชกโอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวหมอเขาสมน้ำหน้าอีก น้ำมันครับ มัน แต่ที่นี้ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนว่าผมจะกระโหก ไม่ใช่กระโหกดิกระโชกโคกข้างไม่ได้นะ เพราะว่า เขาโลเพจัดนะประเทศนี้ เดี๋ยว เราจำไว้นะ คนเมื่อกี้ไอ้ หัวโล้นใช่ปะ ก็อะไรวะ หัวโล้นรถสีชมพู BM ใช่เลยหรอเขาช่วยเราไงเราได้ตอบแทนเขา ในวันข้างหน้า กลับมาสิ่งแล้วอย่าชนนะลูก แล้วมาถึงมึงต้องใส่หมวกกันน็อกถอดออกดิ กดไอ ขายทั้งหมด เท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กูมีอยู่ 110,000 เนาะ ตอนนี้คือ 180,000 อันนี้คือ ถามจริง คือมึงรวยขนาดนี้เหรอ มองไม่ผิดใช่ไหมวะ เอาเรื่องจัดเดี๋ยวกินน้ำกินอาหารเราแล้วลืมกินเลย พ่อค้ามีไก่หรือเปล่า มีวะ อะไรวะซิก้าความเครียดมันต้อง บุหรี่ป่ะ ซองไป อ๋อนี่ไงที่ซื้อไอสัตว์ นายกก็ไม่ทำบอกได้ดีเนาะ ได้กี่ตัวมารอบนึง เป็ดมันกินอะไรวะ หนอนนี่แหละ ไก่ไก่ไก่พอมันเลี้ยงสูงสุดได้7ตัว อ๋อเลี้ยงน้องเยอะเกินไป มันรกนะผมว่า ไก่กินฟางจริงด้วยไอ้สัตว์ ไงอะมึงเจอไก่กินฟางเข้าไป หนอนเราเหลือปะ หนอนซื้อไหม อยู่แล้วน้องน้องพ่อลูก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 พ่อ ขอโทษขอโทษไก่หาอะไรไว้กินฟาง ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไก่ตาย โตโตลูก คืออะไร อ๋อนี่รับรางวัลเลย รวยยังวะ ได้เนื้อไก่มาเลยอะ เป็ดมาด้วย ไก่เต็มอะทำไงอะ ทำไมมันรวยจังวะ เก็บเก็บเก็บ เนื้อไก่กูเต็มอะ เนื้อไก่ อะไรวะเมื่อกี้ แล้วเป็ดเนื้อไก่โอเคเดี๋ยวไปขายดูดิ เราเจอทางรวยแล้วว่ะ โง่ๆก็เจอทางรวยเหี้ย ประมาณนั้นนะทุกคน ตั้งก่อน 178,000ดูนะกี่บาท 178,000 ขายทั้งหมด 240,000อะ กี่บาทวะ ไปแล้ว 300,000 โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนสักแป๊บนะเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่เรามาขายรอบสุดท้ายกันเลยแล้วกัน อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ ดูดิ มันใช่ตู้ธนาคารเหรอเนี่ย เปิดบัญชีอะไรวะ ออกเงินกู้เหรอ เอาไหม1 บาทอะ กดตังค์ไม่ได้ ไง มันเคาน์เตอร์หรือเปล่าเคาน์เตอร์เอานี่ไง ไม่ no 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 สัตว์ จกสายไฟเหี้ยอะไรวะเนี่ย อะ ต้องคุยกับตลอแล้วคุณหนีตลอไม่ได้ กดเซิร์ฟ คุณตลอครับ
คุณเพิ่งมาใช่ไหมครับ
ครับครับเมื่อกี้ผมจะกดตังค์อะครับผม
ก็ทีหลังก็เล็งดีๆ
เรามากันทั้งสอนอเลย
นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ นะครับแล้วก็อย่าจอดรถบนฟุตบาทนะครับเอามาจอดข้างถนนดีๆ
ครับผม ครับผม
นะครับมีกฎหมายอยู่นะครับ
ครับเอาแล้วสรุปเบิกตังค์มันต้องเบิกยังไงครับเนี่ย
ก็ยืนหน้าตู้แหละครับถูกแล้ว แต่ว่าถ้าเรา
อ๋อถ้าเล็งผิดมันจะไป
คือมัน
เอา
เอาสายไฟแทนใช่ป่ะครับ
ไงกับคันนั้นดีวะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะ
อยู่ตี 5
หลับตาหน่อยนะครับ
หลับตานะครับหลับตาสักครู่หนึ่ง
ครับผมครับ
หลับตาให้หน่อย
หลับตาไว้นะคะ
คุณตำรวจเสียงอะไรครับเนี่ย
มันไปแล้วครับไม่เป็นไร
เสียงนกร้องค่ะ
โอเคไม่เห็นนะ
อยากอยู่ครับอยากอยู่
อ๋อครับผม
พอดีวันนี้วันตรุษจีนครับ
ใช่
วันฉลองครบรอบตรุษจีนย้อนหลัง
อ๋อครับ
สวยครับ
ใช่ ก็อย่างตำรวจท่านนั้นก็ไม่ต้องสนใจนะครับนั่นคือคนที่เขา
ตัวอย่างที่ไม่ดีครับ
ใช่ตัวอย่างที่ไม่ดีฮะ
อ๋อครับผม
เพราะถ้าสมมติคุณเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของประชาชนก็อาจจะเกิดอย่างนั้นได้
ครับผม
กรุณาอย่าทำตัวที่ดีเป็นประชาชนที่ดี
แต่มาตรการ
แต่ของคุณจะเป็น
ได้ครับ
คือไม่ใช่ยิงนะแค่มาตรการโดนปรับเฉยๆ
แค่โดนจับนะครับ
ใช
อ๋อได้ครับ
่
อันนี้พอดีเขา
อะไรครับเนี่ย
แล้วเรามากันทั้งสอนอเลยนะครับเนี่ย
อ๋อพอดีเรากำลังไปไอ้นี่ครับไปรับยศกันแต่ว่าพอดีมีเคสเกิดก็เลยรีบมากัน
ใช่
กำลังตั้งขบวนไปเลยแล้วเคสเกิดปุ๊บก็เลยหักเลี้ยวโค้งเข้ามานี่
อ๋อครับ
ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีมากเลยนะเจอตำรวจทั้งสนในวันเดียวเนี่ย
ใช
ใช่ใช่เพราะว่า
่
ไม่ต้องเรียกเคสนะไม่ต้องเรียกเคส
ครับผมเพราะว่าผมก็
เฮ้ย
ไอ้ มาอยู่แล้วอะ
ทำอะไรกันเนี่ย
อืม
ผมเครียดมากเลยครับ
ไอเราก็รีบซะด้วยเดี๋ยววิ่งไปก็กะว่าจะกดเลยพอดีมือมันแบบไปโดนสายไฟนิดหน่อยครับ
<laughs>
ต้องใจเย็นๆครับต้องใจเย็น
อ๋อ
หมดสนนะพวกคุณคนเดียว
ถ้ากลัวมีปัญหานะครับไปกดตามตู้ที่อยู่ตามตึกครับ
เอาอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
อันนั้น
เอ้ยงัดตู้ไงเอ้ยงัด
ไปโอเคโอเคไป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 
ไม่เจอ
โอเคครับ
ไปไป
ครับโชคดีครับผม
ครับผมครับครับ
อุ้มมัน
ตัด
ให้บอลอุ้มเอามาเรื่องเป็นคนที่เนี่ย
เฮ้ย สนุกว่ะคุยกันแล้ว ไอเราก็อ่านกฎมาอยู่ว่าห้าม ใช้มอไซค์ทำงานดำ ไอเราก็อ่านกฎมาอยู่ ถูกต้องครับ เติมข้างในกี่บาทครับดูดิ โอ้ แล้วกูต้องกดยังไงวะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือกดโอเคเมื่อกี้ทำไมเรากดไม่ได้วะเรายังไม่เปิดบัญชีป่ะ เฮ้ยกดแล้ว โอเคมีเล่นหุ้นเล่นอะไรด้วยนะเนี่ย เชิญชวนนะทุกคน เชิญชวนกันเข้ามาเลยนะครับ แล้วรถคันนี้กูต้องจอดไว้ยังไงเนี่ย พาวมีพาวปะ เนี่ยเดี๋ยวเขามันไม่ได้ใช้หรอกมั้งมอเตอร์ไซค์ เชื่อผม น้ออยู่ไหนน้อใช่อันนี้150 โล 300,000นะจ๊ะ สบายเลยจ้ะ รัดเข็มขัดแล้วเราต้องออกทางไหนวะ รถฟรีเอาเรื่อง ห้ามผ่าไฟแดงด้วยปะเนี่ย เดี๋ยวเรารถไปเก็บเลย top speed เท่าไหร่วะ เจ็ดดู กึ่งดอทนะเนี่ย สะบัดหน่อยวะ ความเร็วเท่ากันกับมอไซค์เลย เก็บนี่กระดาษเนี่ย เนี่ยชนละ ก่อนนะทุกคนสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเดี๋ยว ผมจะมาทำอะไรต่อรอดูได้เลยนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย